นั่งหลัง นั่งหลัง แตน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  โอ้ เฮือนหลังนั้นงามขนาดเลย อยู่ในพู้น โอ้ ทางลงไปนี่คักขนาดเลย ลงค้อยลงไป ลงเฮือนหลังนั้นเลย อันนี้เพิ่นกะกำลังอันนั้น คือจั่งกำลังก่ออีหยังสักอย่าง ตูบนั่งหลิ้นบ่เนาะ ชมวิว ไปแล้ว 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 ไปแล้วนะคะ เฮาเอาหรอใบยานางค่ะ โอ้ บ๊ายบาย สบายดีพ่อ ไปแล้ว อุ้ย ลักมะม่วงได้สบาย <laughs> ก็ว่ากันไป นะ โอ้โธ่ ตัวนี้บ่ <laughs> ตัวนี้หรือตัวนั้น ฟากนี้หรือฟากนี้ ไปแล้ว อีพ่อไปแล้ว อ้าว มันฮ้องแล้ว โอ้ย มันฮ้อง เห็นเจ้าของแล้วฮ้องเนาะ ตัวงัวนี่เนาะ เพิ่นสิมีวิธีเอาขึ้นแนวใดเนาะ ตัวงัวน้อยแนวนี้ อุ้มเลยบ่ เพื่ออุ้มได้ อุ้มง่าย มันเบา อ๋อ มา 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 เออ ถอย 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 ถอยเลย ถอยเลย โอเค ซื่อๆ เลยบัดนี้ เออ เยี่ยม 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 เดี๋ยว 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 เอา จอด ซ้ายแน่ ซ้ายแน่ เออ
เดินหน้านะ เดินหน้าไม้แล้วก็ตรง
เดินหน้าไม้แล้วก็ตรง
ให้มันตรงนี้ เพราะว่าสิได้เอาฝาท้ายลงแล้วงัวมันสิได้ย่างขึ้นง่าย หมุนรถกลับ
กล้องถ่ายแน่
แม่น เดี๋ยวหมุนรถกลับ เดี๋ยวอ้ายสิบอกว่าหยุด แล้วก็หยุด หมุน หมุน หมุนล้อให้สุดเลย เออ หมุนอีก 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 เออ มาเนี่ย ถอย ถอยมาแล้วก็กลับล้อ
เรียบร้อย ไปจัดการภารกิจของเฮาบัดนี้ ฮ้องทุกสารทิศเลยบัดนี้ ลำลากันซะ เออ ลำลา ลำลา นี่ ตัวนี้ฮ้องละ ตัวนี้นี่แหละ ฮ้องก่อนหมู่เลยตัวนี้ ว้าย แนวใดนี่ แนวใด อย่านะ คนก็บ่ได้ใส่ชุดสีแดง เฮาสิย่างมาหาอีหยัง หือ ตัวนี้บ่ มันสิซนเฮาบ่นี่ บ่ซนติ ไปหนุ่ม ขึ้นรถ โอ้ย มันย่านข่อย <laughs> มันคือย่านข่อย <laughs> ข่อยก็คือธรรมดาอยู่ เออ โส่งก็สีขาว เสื้อก็สีมะขอนี่ เอ้อ คือมาย่านคนสวย <laughs> ย่านคนสวย โอเค เฮาบ่ต้องไปใกล้มัน ใกล้มันมันสิตกใจ คนบ่คุ้นหน้า
คนสิคุ้นหน้ามัน
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว หลีกแน่เจ๊ไก่
เออ มัด
เออ ข่อยอยู่ใกล้มันบ่ได้ มันย่านข่อย โตงัวนี่
โคตรตัวฮิตหว่ามัน
เดี๋ยวสิไปถอนเห็บให้มันบ่
เออ บ่มีเวียกกูก็ไปนั่งถอนเห็บงัวเลย
<laughs> บ่มีเวียกก็ไปนั่งถอนเห็บงัวเขาว่า โอ้ย ต่อแฮงสิถอน โอ้ย ขี้แล้ว
โอ้ย หมดเลยเนาะ รถฟรีเนาะ
เบิด อันบ่ ถ้าแหละบอกแล้วอย่าไปใกล้หลาย เห็นบ่ ย่านจนขี้แตก
เดี๋ยวผมบอกอันก็มันออกไอ้ว่าเชือกที่ไอ้ก้อนนะ
เอากรอบมันหน่อย
งัวขี่รถ อีพ่อว่างัวขี่รถมันบ่นอนจักเทื่อดอก <laughs> เจ้าคือรู้แท้
เบิ่งวิวที่
อันลูกสาวเพิ่นยังว่า เอาพอมันแนวนั้น เพื่อมันสิย่างไปย่างมาดิ <laughs> เพื่อมันสินอนดิ มันสิเฮ็ดแนวใดมัดหัวมันแนวนั้น <laughs> มัดเรียบร้อยตัวนี้ โอ้ยเหม็น
บ่ไหลเลยตัวนี้มัน
ตัวนี้บ่
ไปไล่ทั้งคน
อุ้มบ่เหรอ บ่อุ้มมันบ่ โอ้ตัวนี้ตัวน้อยสุดเลยตัวนี้ โอ้ยมันย่านข่อยอีหลีเด้อนี่ เสี่ยวมันนำ พอสงสัยตัวนี้อยากไปนำ ได้บ่
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
อุ้ย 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 เฮ้ย มึงแย่กับกูเนี่ย
เอา
จริง
แนวนั้นเลยว่ะ
เอาพ่อมันคือเมื่อยแห้งเนี่ยพ่อ
โอ้มันคือบ่ลุกเลยพ่อ
มันคือเอ็ดคือเมื่อยเลยพ่อ
มันคือเป็นอัน
คือเอ็ดอ้วยเดินลง อีพ่อคือบ่มัดใส่หัวรถพุ้น มัดให้อย่างใส่ฝาข้างมันแห้งบ่ดี
เหม็น
โทษเด้อ
หัวงวยหัวเองนี่นะกูงวย
เอามันเต่งแขนข้างหนึ่งบ่ฮะข้างหนึ่งก็บ่เห็น แต่มันก็ลุกได้
มันเจ็บขาบ่
เออเมื่อกี้นี่แหละ ขามันอันแงกอยู่ มันสีมองเซแล้วบ่ สิแงสิแง โอ้
ไปคำไปคูณเอา
พ่อก็บอกอีกไปข้ามไปคุณ
เมื่อไร
ไปลุกเด้อ
ไปกินยาแซ่บๆหวานๆอยู่ปากซันบ่ แต่สิแซ่บสิหวานอยู่ต้นสาลี่พุ่น
พอดีแหละอีแม่เฮ็ดเมีย ไปเถอะ
พูนยังมาตัวแล้วทางนั้น <laughs> ทางนี้ส่วนเลย
อยู่ไทยซ้ำนี่ว่าสิโตเท่าไหร่
บ่รู้
พี่ๆว่าอยู่ไทยโตส่ำนี่โตนี่ที่นอนอยู่นี่เอกเลกอยู่นี่ คิดว่าโตนี่มันสิส่ำใดราคา โตอยู่บ้านเฮานี่ส่ำใดพอส่ำนี่นะโตนี้
7 8 9 ล้าน
7 8 9 ล้าน
เอา5 ล้าน 6 ล้านตายตัวเลย
ฮะตัวนี้นะ
6 ล้าน
6 ล้านวะ ประมาณนี้ป่ะพ่อ
ขี้งัวนะนี่นะย่ามันพอเอ้ย
โอ้6 ล้าน
มันตีกันเลย
10,000กับ7 ล้านเลยแปลว่าบ่ฮอดหมื่นตัวนี้
ย่ามันได้แล้วแหละ เจ้าไปล้างตีนเจ้าค่ะ ฮะ
ขาหน้ามันเลยเฮาว่า มันไปไซขาหน้าอีกข้างหนึ่ง เจ็บมันว่ะ
โอ้มันพับไป
ย่ามันไปล้างมือค่ะ
ล้างอยู่ใช้
เด็กกอกน้ำนะ
พ่อเซตใส่ใบไม้ก่อนเดี๋ยวเอาน้ำให้
พ่อ
ว่านึกว่าให้เฮานั่งนำน้องๆ <laughs> นั่งนำน้องๆอยู่ข้างหลัง โอ้ยดีใจไหมเพราะว่าย้านแบบกังวลว่ามันสิใช้เวลาโดนกว่านี้นะเพราะตอนนี้แดดฮ้อนย้านว่าบ่ายๆมีฝนมันสิตกอีก ต้องนั่งห้องพิเศษเท่านั้นห้องธรรมดาเขานั่งไม่ได้ นี่ห้องนี้เลย ห้องพิเศษคือห้องแคป ตอนนี้แอลตั้งหัวยังบดสุดต่ำตอนนี้ <laughs> งัวอยู่ข้างหลัง ยังบุลุกมันบุลุกมันตาเลือกอยู่ ตาเลือกตาปีนอยู่เนี่ยนี่ มันอยากนอนหรือมันลุกบ่ได้บ่ สงสัยไปกลับบ้านข้าวนี้น่ะจะบ่ได้แต่ตรงงัวกลับบ้านน้ำได้พอปะ
บ่หลายครับ
เออรถหลายคันเนาะ น่าจะได้ตัวยุ่งกับแมงวันกลับไปพร้อม เฮ็บอีก ลุกแล้วลุกแล้ว เรียบร้อย
ลุกแล้วเนาะ
ลุกแล้ว เออ โธ่อยากยืนเห็นวิวทิวทัศน์น้ำเพลินเนาะ โอ้ดังมันออกเลือด สงสัยพอถึงแห้งปวด อีพอมัดไก่พดบอกว่างัวหน่อยงัวหน่อยนี่นะเจ้ามัดไก่พดบอกหมายถึงมัดเสือกมันน่ะนะ
เป็นยัง
เออ
ไก่ คิดน้ำมันไหม
เออคิดน้ำมันอยู่ได้มันตัวน้อย <laughs> เอาพลาด สักคนทางหน้า
อันนั้น ตอนนั้น ไอ้เอกมันยังบ่ได้เมือนำเพื่อนเนาะคำล่าเนาะ ตอนที่เฮาดาวน์รถตอนนั้นฮะ
โอ้ ใกล้ห้องฮู้สึกว่าห้องแคบนี่มันน้อยลงสำหรับเฮา หลังนี่ยืดบ่ได้แล้วต้องแบบ ค่อมเอา <laughs> หลังเฮาตอนนี้
นั่งแต่ปากซันจนฮอดปากเซ
อ๋อ
อันปิ้นกันเพิ่นกับปิ้นตีนไปหาค่อยค่อยกับปิ้นตีนมาหาเพิ่น
นั่งได้สองคนพอได้ห้องแคบนี่
อันนี้ก็นั่งได้สามคนแบบนี้
เออ เอออัดได้ห้าคนเลยได้นี่ <laughs> สมัยขับรถฮอนได้ไปปักเซเออห้องแนวนี้นี่อัดได้ห้าคนแต่ตอนนี้ ฉันคนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
คันเดินทางหน้าฝนนี่ก็ถ้าบรรยากาศดีเนาะมันบ่ร้อนเนาะ
เดินทางหน้าฝน
แม่นแต่ฝนตกนี่ ดี
จะต้องขอบใจค่อยแล้วค่อยเป็นคนตักเตือนช่วยเจ้าอ้าวแวะ เอาของที่ขนส่ง
อืม
โอ้ยเห็นตรงว่าแนวนี้แหละอยากเอา
2 เดือนก็ซ้ำกันเลย
เห็นตรงว่าแนวนี้แหละเพราะ เห็นแมงวันเห็นยุงตอมแนวนี้คอยอยากเอาไม้ตียุงมาฟาดให้มันเด้ฟาดแบบไล่ยุงไล่แมงวันให้มันน่ะนะ
คนละแม่
ลูกคนละแม่งัวนี่ โอ้โห
รุ่นเดียวกันมันก็ตัวผูกอยู่ลุ่มมันรุ่นเดียว ใหญ่ส่ำกันกับตัวนั้นตัวนี้
โอ้ตัวนั้นมันหน่อยดีเนาะตัวที่มันยางไปดูดนมแม่
มันออกน้ำหลังบางเมื่อว่าเขา
แต่มันบ่รุดลื่นกับตัวนี้ปานใดตัวน้อยเท่านี้ ไปขึ้นรถได้เครื่องแล้วใจไกล ห้องกระโดด
ก็ห้องเขาก็ขึ้นรถนี่เนาะ ไว้ส้นเดียวล่ะ จับผมมาส้นเดียว แล่นหลังมันเดียว นั่นสาราเรื่องร้าย แต่ผู้เราไปรู้มัน บ่ออก
โอ้รถมาหดน้ำทางแล้ว อืม
ไม่คิดว่าค่อยแดดจังไหนเบิ่งทางนี่
โอ้ยซุ่มซ่ำ เศร้าเศร้าเศร้าอย่าเบ้าเด้ทายอยู่
ไปที่พี่ด้วย
ไปทางนี้ถนนดีเพราะ มันกัน ในช่วงนี้จะซื้อหรอ
ไปซ้ายเหนือเดี๋ยวรถแล่นเขาตลอดรถแล่นขึ้นรถอะไร
เอาแน่ได้ดี
ไฟฟ้าก็มีนะมัน มี ตัวซ้ายอยู่นั่น รถไกล
เอาแน่ได้ดี
ไปใส่ไตเพราะไปใส่ไตขึ้นเลย
ๆไป
เดี๋ยวไปครอบครัว
โอ้ รถคันสีเหลืองนี่งามขนาดเลย เป็นคือจ้างรถแบบ รถบ้านเลยเฮ็ดรถบ้านได้เลยเอาไปเที่ยว
เอาล่ะ
อยู่ก็อยู่ในอันร้านขายรถอีกได๋ โอ้ ถนนเส้นนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่คือสิงามเว้ย นี่ได้สองฝั่งนี่เฮ็ดแล้ว ยังเหลือแต่เกาะกลาง ทางนี้เที่ยวได้แต่เส้นนี้ เส้นนั้นยังเที่ยวบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วสุดสาย ถนนดีขนาดเลย ทางศรีโคตรบอง เลี้ยวขวา
ตรงไปอีหยัง
ตรงไปแม่นเมืองเฟือง
เมืองเฟือง
แขวงเวียงจันทน์
อ๋อ ที่ขึ้นชื่อท่องเที่ยว
แขวงเวียงจันทน์นี่มั่นใจ เพราะว่าบ้านหมู่อยู่ຫັ້น แต่บ่มั่นใจว่าเมืองเฟืองนี่แหละ <laughs> เอ๊ะ ถนนเส้นนี้เพิ่นเฮ็ดดีแล้ว กว้างขนาดเลย โอ้ ບ່ອນນີ້ ປຕທ ເພິ່ນກຳລັງສ້າງ ມີອາເມຊອນນຳ. ເອົ້າ ມີນ້ຳມັນສາມຢ່າງພຸ້ນນະ. ຖະໜົນທີ່ນ້ອງກຳລັງເດີນທາງຢູ່ນີ້ເປັນຖະໜົນຈາກ ມຊ ໄປຕະຫຼາດອົກຊີ. ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ดี ดีจนสุดเส้นทาง จนเฮาต้องได้เลี้ยวตรงไฟแดง สี่แยกไฟแดงที่จะเลี้ยวไปตลาดโอ๊กซี ถนนทางนั้นนี่เพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่เนาะ มันก็จะบ่ดีเท่าถนนตัวนี้ ตัวนี้ ถนนเส้นนี้นี่เพิ่นเฮ็ดถนนไว้ดีแล้ว ซึ่งถนนมันก็เรียบเลยล่ะ แล้วก็ปั๊มน้ำมัน ปตท. ในถนนเส้นนี้นี่สิมีหลาย คือน้องนั่งรถผ่านมานี่น้องเห็นมาสามปั๊มแล้ว เป็นปั๊ม ปตท. นะ รู้สึกว่าเส้นทางที่เฮามานี่ ถ้าว่าแบบเฮาได้จอดท่าไฟแดงแล้ว ถ้าสมมุติแถวนั้นมีโตงัวนี่ งัวอยู่เทิงรถนี่มันสิฮ้องหาโตงัวโตอื่นอยู่ตลอดเวลาเลย ตอนนี้เฮานั่งรถมาฮอดหน้า มช. แล้ว มหาวิทยาลัยแห่งชาติดงโดก อันนี้เป็นด้านหน้า มช. โอ้ ด้านหน้ามหาลัย ບ່ອນປະຕູທາງເຂົ້ານີ້ມີຈໍ LCD ติดไว้อีก คักขนาดเลย นี่ อันนั้นคือป้าย เด้ ป้าย รถหลายขนาดเลย มื้อนี้วันเสาร์ อันนี้เฮาขี่รถมาฮอดดงโดกแล้ว อันนี้คือหน้า มช. ดงโดกเลย ถนนเส้นนี้ โอ้ มันเอี่ยวอีกแล้ว โอ้ย ตัวน้อยนี่มันส่งขายังบ่แข็ง เอาแล้วเด้อ อะโวคาโด กู๊ดบาย
เอาเบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว ບໍ່ ຕິດແຖວ ບໍ່. สวัสดีฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องหล้า น้องงัว ใดๆ คือพี่ไก่มาส่งเฮาอยู่คิวรถเมล์สายใต้ ลงไปใต้บัดนี้ <laughs> มาสายใต้ลงใต้ หาบ่อนนั่งก่อน หาบ่อนนั่งก่อน ซ้ายขวา